เจก็คิเตาเจนึเปะดาชูลินอนะนึ้เสียเราเรอได้เตานอยังกรอบยาด้เตานอนชิมขยยงอยาเจไก่คีเลยเดเป็งเตาเอดเป็งเตานึ่เสียราเจเป็งขวาแิ่งเจก็เตะจะเป็งหอบเจได้เตายงนะแกทอดหาใหญ่ก็คิดเตาได้เตาเต่ปะปูดาวชูลินอนะยอ มาหนึ่งเจีย๋ยโลเลยมาหนึ่งยังเอ่อกรอบกรอบมาอย่างนี้ชิมขอจ้องนี่ยสีกาชับเปิลเปช่เกนเนอรมยึยงช็อปเปิลกียงบายบายไปมานจีจีด้วยหรือไล่นะ